สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนกลับมาพบกับวีน่าอีกแล้วนะคะ ช่องเคล็ดลับความรู้เรื่องสุขภาพและฟิตเนสค่ะ มีเพื่อนๆหลายๆคนส่งข้อความเข้ามาถามนะคะว่ากินอะไรดีนะคะ ถ้าอยากลดน้ำหนักนะคะ ตอนนี้คิดไม่ออกแล้ว วันนี้วีน่าก็จะนำหนึ่งเมนูนะคะ ที่เรียกว่าถูกปากคนไทยมากๆเลยค่ะ เมนูนี้จริง ๆ เป็นอาหารของคนพื้นเมืองฟิลิปปินส์นะคะ และจากการที่วีน่าเป็นเทรนเนอร์ในอเมริกานะคะวีน่าก็มีลูกค้าคนหนึ่งนะคะ เขาเป็นลูกครึ่งฟิลิปปินส์นะคะ แล้วเขาก็ทำอาหารเมนูนี้มาให้ และหลังจากที่ได้ชิมแล้วนะคะ ก็รู้สึกว่าเมนูนี้มันเป็นเมนูที่เหมาะกับคนไทยมากเลย แล้ววีน่าก็ได้นำมาดัดแปลงเพื่อจะเปลี่ยนให้มัน healthy ขึ้นมานะคะ ซึ่งเมนูนี้ก็เหมาะมากเลยทีเดียวนะคะ กับคนที่กำลังลดน้ำหนัก รวมถึงคนที่มีปัญหาท้องผูกนะคะ รับรองว่าเมนูนี้จะตอบโจทย์ แล้วก็หมดปัญหาเรื่องการขับถ่ายค่ะ เดี๋ยวเราไปเก็บผักแล้วมาทำพร้อมๆกันเลยค่ะ นี่ก็เป็นมะละกอในสวนหลังบ้านนะคะมะละกออาจจะไม่สวยเท่าไหร่นะคะ ช่วงนี้เพราะว่าเพิ่งหมดหน้าหนาวไปค่ะ ประโยชน์ของมะละกอคือช่วยในการย่อยนะคะ ขับปัสสาวะ และยังมีสารอาหารและแร่ธาตุที่จำเป็นอีกมากมาย ที่สำคัญก็คือแคลอรี่ต่ำซึ่งเหมาะมากกับคนที่กำลังลดน้ำหนัก และนี่ก็คือส่วนผสมหลักอีกอย่างหนึ่งนะคะ ก็คือใบมะรุมนั่นเองค่ะมะรุมจัดเป็น superfood นะคะ มีประโยชน์มาก มีวิตามินซีสูง ช่วยในการสร้างภูมิคุ้มกัน และยังมีไฟเบอร์สูง จึงเป็นยาระบายจากธรรมชาติที่ดีมาก เพราะฉะนั้นคนที่มีธาตุอ่อนนะคะ ก็ไม่ต้องใส่เยอะ แต่คนที่มีปัญหาท้องผูกอยู่แล้ว ก็ให้ใส่มะรุมเยอะๆไปได้เลยค่ะ รับรองว่าเพื่อนๆตื่นขึ้นมาจะเข้าห้องน้ำได้อย่างง่ายดายเลยทีเดียวค่ะ และตอนนี้เราก็ได้มะละกอกับมะรุมมาแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาดูส่วนผสมอื่นๆกันเลยค่ะ ถ้าใครมีมะละกอที่เริ่มห่ามๆนะคะ ก็จะอร่อยมากนะคะ สามารถใช้ผสมกับมะละกอดิบก็จะทำให้น้ำซุปนี่หวานเข้มข้นยิ่งขึ้นค่ะมะละกอเราก็หั่นไว้เป็นชิ้นตามชอบเลยค่ะ แล้วก็เนื้ออกไก่ล้างให้สะอาดแล้วก็หั่นเป็นชิ้นเตรียมไว้นะคะ ส่วนน่องไก่ถ้าใครจะใช้นะคะ ให้ใช้แบบไม่ติดหนังนะคะ ถ้าใครที่เคร่งๆในการลดน้ำหนักนะคะวีน่าก็แนะนำให้ใช้แค่อกไก่ก็พอค่ะ เพราะว่าน่องไก่จะมีแคลอรี่ที่สูงกว่านั่นเองค่ะ และส่วนผสมนะคะที่ทำให้น้ำซุปของเราหอมอร่อยนะคะ ก็คือตะไคร้นั่นเองค่ะ ให้บุบแล้วก็หั่นไว้เลยนะคะ และที่ขาดไม่ได้ก็คือใบมะรุมนะคะ ยอดมะรุมนะคะคนอร์ก้อนนี้ใช้ไม่ใช้ก็ได้นะคะ หรือว่าใช้แค่เกลือสีชมพูก็ได้นะคะ แค่นั้นน้ำซุปก็จะอร่อยแล้วนะคะ เพราะว่าจะได้ความหวานจากมะละกอของเรานั่นเอง และสัดส่วนของเรานะคะ ก็ใส่ตามที่เพื่อนๆชอบเลยนะคะ เอาแบบคนไทยทำนะคะ ถ้าฝรั่งทำนี่จะยุ่งยากนะคะ จะต้องมีการวัดการตวงนะคะ เราคนไทยเราง่ายๆเลยเอาแบบที่เราชอบไปเลยค่ะ อันดับแรกเราก็ต้องมาลวกน่องไก่ก่อนนะคะ เพื่อลดความคาวนะคะ แล้วก็เลือดที่ค้างอยู่ในกระดูก จะทำให้น้ำซุปใสนะ โดยการที่เราต้มน้ำให้เดือดจัดเลยนะคะ เราก็ใส่น่องไก่ลงไปแค่ประมาณ 5 นาทีนะคะ แล้วเราก็เอาขึ้นมาพักไว้ หลังจากนั้นต้มน้ำซุปให้เดือดนะคะ ใส่เกลือสีชมพูลงไปนะคะ แล้วก็ ตามด้วยตะไคร้นะคะ ต้มให้หอมประมาณ 3-5 นาทีค่ะ และหลังจากนั้นเราก็ใส่น่องไก่ลงไปนะคะ ต้ม 5 นาที และตามด้วยมะละกอดิบต้มต่อไปอีก 3 นาทีนะคะ แล้วก็ค่อยใส่มะละกอที่ห่ามนะคะ แล้วก็ต้มต่อไป 3-5 นาทีนะคะ แล้วแต่ชอบว่าชอบมะละกอเนี่ยให้มันนิ่มๆหรือเปล่า และคอยช้อนฟองออกด้วยนะคะ เพื่อให้น้ำซุปของเราใสและน่ากินค่ะพอมะละกอเริ่มสุกแล้วนะคะ ก็ให้ใส่เนื้อไก่ลงไปได้เลยนะคะ ต้มพอเนื้อไก่สุกนะคะ ประมาณ 5 นาทีนะคะ ไม่ต้องต้มนานนะคะ ไม่งั้นไก่ของเรานี่ก็จะแข็งนะคะ แล้วก็ใส่ใบมะรุมลงไปแล้วก็ปิดไฟได้เลยนะคะ ยกลงไม่ต้องปิดฝานะคะ จะทำให้ใบมะรุมของเราเขียวน่ากินค่ะ เสร็จแล้วเราก็จัดเสิร์ฟร้อนๆนะคะ กับน้ำพริกนะคะ บีบมะนาวนะคะ เพื่อนๆก็จะได้อาหารที่มีประโยชน์ อร่อยแคลอรี่ต่ำนะคะ ซึ่งเป็นอาหารที่ลดความอ้วนได้อย่างดีนะคะ แล้วก็ช่วยให้พุงยุบเร็วยิ่งขึ้นค่ะ เห็นไหมคะ อาหารที่มีประโยชน์อาหารลดน้ำหนักนะคะ ไม่จำเป็นจะต้องเป็นอาหารที่น่าเบื่อนะคะ ยังไงเพื่อนๆก็ลองไปทำดูนะคะ แล้วก็คอมเมนต์มาบอกไว้หน้าด้วยนะคะ ว่ารสชาติเป็นยังไงบ้าง แล้วก็อย่าลืมแชร์ไปให้เพื่อนๆคนอื่นด้วยนะคะ เพื่อนๆคนอื่นจะได้สุขภาพดีเหมือนเรา ถ้าเพื่อนๆคนไหนที่เพิ่งเข้ามาดูนะคะ ก็อย่าลืมกด subscribe กดติดตามไว้เลยนะคะ ช่องนี้ฟรีทุกอย่างเลยแล้ววิน่าจะนำเคล็ดลับความรู้ดีๆมาฝากกับเพื่อนๆทุกอาทิตย์สำหรับวันนี้ต้องลาไปก่อนแล้วเดี๋ยวกลับมาเจอกันอาทิตย์หน้าค่ะ